Test Test โอเคมันเปิดแล้ว เอาล่ะจะเริ่มยังไงดี อืม ผมชื่ออามินครับผมได้เช่าห้องราคาถูกมากๆ และได้พบเจอกับบางสิ่งที่ผมไม่มีวันลืม วันนั้นผมเจอประกาศให้เช่าห้องในราคาถูกผิดปกติ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากรีบติดต่อแล้วก็ขนของเข้าไปอยู่เลย แต่พอเข้าไป ผมสังเกตเห็นว่ากำแพงห้องมีรอยแตกร้าว และมีคราบสีแดงๆไหลออกมา อะไรวะเนี่ย ตอนนั้นผมก็คิดไม่ออกหรอกว่านั่นคืออะไร เอาจริงๆ ถ้าเฉลยตรงนี้เลยก็คงไม่สนุก ผมทำความสะอาดรอยนั้นแล้วก็พยายามไม่สนใจ แต่คืนนั้น ผมสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงบางอย่างเหมือน เสียงขีดข่วน จากห้องข้างๆ ผมรำคาญมากคิดว่าจะไปบอกให้ห้องข้างๆเงียบหน่อย เช้าวันต่อมาผมก็ไปเคาะประตูห้องนั้น แต่ไม่มีใครตอบ ผมลองบิดลูกบิดดู ประตูกลับไม่ได้ล็อกและข้างในก็ไม่มีใครอยู่เลย ตอนนั้นผมคิดว่าเขาคงออกไปทำงานแล้ว เลยไม่ได้สนใจอะไร แต่คืนถัดมา เสียงขีดข่วนก็ดังขึ้นอีกผมรีบวิ่งไปที่ห้องข้างข้างอีกครั้งเคาะประตูแรงขึ้นแต่ก็ไม่มีใครตอบ ผมเลยตัดสินใจเปิดเข้าไป แอร์แล้วก็ยังไม่มีใครอยู่ ตอนนั้นผมเริ่มคิดว่าอาจจะเป็นหนูในผนังก็ได้ ผมเลยไปหายาฆ่าแมลงมาแล้วฉีดเข้าไปในรอยแตกบนกำแพง ทันใดนั้นเสียงขีดข่วนกลับดังขึ้น กลิ่นเหม็นเน่าเริ่มโชยมาจากในกำแพง เสียง ทุบ ดังโครมครามราวกับใครบางคนกำลังพยายามจะออกมา ผมตกใจมากมันเริ่มไม่ปกติแล้ว ผมรีบไปหยิบค้อนมาทุบกำแพงนั้นทันที และสิ่งที่ผมเห็นคือ ผู้หญิงคนหนึ่งเธออยู่ในกำแพงนั้น ร่างของเธอดูเหมือนถูกขังไว้นาน ขาดอาหารเลือดเต็มตัวเล็บหัก สภาพน่าสยดสยอง ผมรีบโทรหาตำรวจกับรถพยาบาลทันที แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าห้องที่ผมอยู่เคยเป็นของสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ทะเลาะกันบ่อยมาก วันหนึ่งสามีทำร้ายภรรยาจนบาดเจ็บสาหัส และเขาขังเธอไว้ในกำแพงใช่ครับ เขาสร้างกำแพงใหม่ทับเธอไว้เลย ส่วนห้องข้างๆเคยมีคนงานอยู่แต่เขาไม่ชอบสองคู่นี้ที่ทะเลาะกันตลอด เลยไม่ค่อยกลับมานอนห้องแอร์แล้วก็ไม่ทันได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และใช่ครับ ผู้หญิงคนนั้นตายแล้ว และเธอตายเพราะยาฆ่าแมลงที่ผมฉีดเข้าไป แม้ผมมาจากไม่ได้ตั้งใจ แต่ผมก็ฆ่าคนโดยไม่รู้ตัว ตำรวจไม่ได้ตั้งข้อหาผมเพราะมันเป็นอุบัติเหตุและผมเองก็เป็นคนช่วยเปิดเผยเรื่องนี้ แต่ในใจผอมอไม่มีวันลืม ไม่มีวันลืมว่าผมฆ่าใครบางคนโดยไม่ได้ตั้งใจ